การสร้างเสน่ห์ก็เหมือนการบ่มเพาะดอกไม้ให้งดงามค่ะ คุณต้องดูแลตั้งแต่รากฐานภายใน ไม่ใช่แค่ตกแต่งภายนอก สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Wise A Day ทุกคน คนพูดน้อยที่มีเสน่ห์มักจะเริ่มต้นจากความเข้าใจในตัวเอง และความสงบภายในจิตใจ นี่คือ ยี่สิบ นิสัยง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ข้อแรก เป็นผู้ฟังที่ดีอย่างแท้จริง คนพูดน้อยมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฟัง ซึ่งเป็นทักษะที่ทรงพลังอย่างยิ่ง การเป็นผู้ฟังที่ดีคือการตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ ไม่ใช่แค่รอจังหวะที่จะพูด หรือเตรียมคำตอบในใจ แต่คือการพยายามทำความเข้าใจมุมมอง ความรู้สึก และความต้องการที่แท้จริงของคู่สนทนา การฟังอย่างตั้งใจจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่า พวกเขาได้รับการยอมรับ ได้รับความเข้าใจ และได้รับการให้เกียรติ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดใจอย่างยิ่ง เพราะทุกคนต่างต้องการที่จะถูกรับฟัง สอง สังเกตการอย่างลึกซึ้ง เมื่อพูดน้อย คนเหล่านี้มักจะใช้เวลาในการสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นภาษากาย สีหน้า แววตา น้ำเสียง หรือแม้แต่บรรยากาศโดยรวม ทำให้พวกเขามีข้อมูลที่มากกว่าคนอื่น และสามารถเข้าใจสถานการณ์หรือความรู้สึกของผู้อื่นได้ลึกซึ้ง การสังเกตอย่างลึกซึ้งนี้เองที่ทำให้พวกเขาสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสมและชาญฉลาด สร้างความประทับใจว่าพวกเขาเป็นคนละเอียดอ่อนและเข้าใจโลกค่ะ สาม มีสติในทุกขณะ คนพูดน้อยที่มีเสน่ห์มักจะมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะในทุกการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การนั่ง การดื่ม หรือการพูดคุย การมีสติทำให้พวกเขามีความสงบ มีความมั่นคง และไม่วอกแวกไปกับสิ่งรบกวนภายนอก การมีสติทำให้ทุกการกระทำของพวกเขามีความหมาย และทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนที่มีความลึกซึ้งและน่าค้นหา สี่ มีความสงบภายในจิตใจ เสน่ห์ที่แท้จริงมักจะแผ่ออกมาจากความสงบภายใน คนพูดน้อยมักจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ทบทวนความคิดและอารมณ์ ทำให้พวกเขามีความสงบ ไม่หวั่นไหวไปกับสถานการณ์ภายนอกได้ง่าย ความสงบนี้เองที่ทำให้พวกเขาสามารถเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้อื่น และทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยและสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ค่ะ ห้า ไม่รีบตัดสินผู้อื่น คนพูดน้อยที่มีเสน่ห์มักจะเปิดใจรับฟัง และทำความเข้าใจผู้อื่นโดยไม่รีบตัดสิน พวกเขาเข้าใจว่าทุกคนมีความแตกต่าง มีพื้นเพ ความคิด และประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน การไม่ตัดสินผู้อื่นทำให้พวกเขาสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่เปิดกว้าง และเป็นกันเอง ผู้คนจะรู้สึกสบายใจที่จะเป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่ใกล้คนเหล่านี้ เพราะรู้ว่าพวกเขาจะไม่ถูกตัดสิน หก มีความมั่นใจในตัวเองอย่างเงียบๆ เสน่ห์ไม่ได้มาจากเสียงที่ดังค่ะ แต่มาจากความมั่นใจที่เปล่งประกายออกมาจากภายใน คนพูดน้อยที่มีเสน่ห์มักจะมีความมั่นใจในตัวเองอย่างเงียบๆ ไม่ต้องโอ้อวด ไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง แต่ความมั่นใจนั้นแสดงออกผ่านทางสายตา ท่าทางที่มั่นคง และการกระทำที่หนักแน่น ความมั่นใจที่แท้จริงนี้เองที่ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาหา เจ็ด รู้จักคุณค่าของตัวเองอย่างลึกซึ้ง คนเหล่านี้เข้าใจว่าคุณค่าของพวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของคนอื่น หรือสิ่งที่พวกเขาแสดงออกภายนอก แต่มาจากตัวตนที่แท้จริงภายในค่ะ การรู้จักคุณค่าของตัวเองทำให้พวกเขามีความภาคภูมิใจในตัวเอง และสามารถวางตัวได้อย่างสง่างาม ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม คุณค่าที่มาจากภายในนี้เองที่ทำให้พวกเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริง ข้อ แปด มีอารมณ์ขันอย่างละเอียดอ่อน แม้จะพูดน้อย แต่คนเหล่านี้มักจะมีอารมณ์ขันที่ละเอียดอ่อนและเป็นธรรมชาติ ไม่ได้พยายามทำให้ตลก แต่สามารถสร้างรอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเล็กๆได้ด้วยคำพูดสั้นๆ หรือการแสดงออกที่ไม่คาดคิด อารมณ์ขันที่ละเอียดอ่อนนี้ช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและเป็นกันเอง ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ใกล้ค่ะ เก้า เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เสน่ห์ที่ยั่งยืนที่สุดคือเสน่ห์ที่มาจากความจริงใจและเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น ไม่ต้องเสแสร้ง หรือสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ใช่ตัวเอง ผู้คนสามารถสัมผัสได้ถึงความจริงใจ และจะรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ใกล้ คนที่แสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริง การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงในทุกสถานการณ์ จะช่วยให้คุณเปล่งประกายด้วยเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร และเป็นที่จดจำในความทรงจำของผู้คน สิบ มีความเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นี่คือหัวใจของเสน่ห์ที่แท้จริง คนพูดน้อยที่มีเสน่ห์มักจะมีความเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง พวกเขาไม่ได้แสดงออกด้วยคำพูดมากมาย แต่แสดงออกผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่น การช่วยเหลือ การปลอบโยน หรือการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ความเมตตาและเห็นอกเห็นใจนี้เองที่ทำให้พวกเขาเป็นคนที่เปี่ยมด้วยเสน่ห์ที่มาจากภายใน ผู้คนจะรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้พวกเขา ข้อ สิบเอ็ด พูดน้อยแต่มากความหมาย คนเหล่านี้ไม่ได้พูดเยอะ แต่ทุกคำที่พูดกลับมีน้ำหนักและคุณค่า พวกเขาจะคิดไตร่ตรองก่อนพูด เลือกใช้คำที่กระชับ ชัดเจน และตรงประเด็น ทำให้คำพูดของพวกเขามีพลังและน่าจดจำ ผู้คนจะรู้สึกว่าทุกคำที่คุณพูดมีความสำคัญและน่ารับฟัง เพราะมันมาจากความคิดที่ลึกซึ้งค่ะ สิบสอง ใช้ภาษากายที่เปิดเผยและผ่อนคลาย แม้จะพูดน้อย แต่ภาษากายของพวกเขามักจะเปิดเผยผ่อนคลายและเป็นมิตร เช่น การเปิดฝ่ามือ การไม่กอดอก การสบตาอย่างจริงใจ สิ่งเหล่านี้สื่อถึงความจริงใจ ความน่าเชื่อถือ และความสบายใจที่จะเข้าหา ภาษากายที่เปิดเผย จะช่วยสร้างความรู้สึกปลอดภัยและเป็นกันเองให้กับคู่สนทนา สิบสาม สบตาอย่างจริงใจและมั่นคง การสบตาอย่างจริงใจและมั่นคงในระหว่างการสนทนา เป็นวิธีที่ทรงพลังในการสร้างความเชื่อมโยง คนพูดน้อยมักจะใช้การสบตาเพื่อแสดงความตั้งใจในการฟัง ความจริงใจ และความมั่นใจในตัวเอง การสบตาที่จริงใจจะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับพวกเขา และคุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือค่ะ สิบสี่ ตั้งคำถามที่ลึกซึ้งและกระตุ้นความคิด แทนที่จะพูดเรื่องของตัวเองเยอะๆ คนเหล่านี้มักจะตั้งคำถามที่ลึกซึ้งและกระตุ้นความคิด ทำให้คู่สนทนาได้แสดงความคิดเห็น และเปิดเผยตัวตนมากขึ้น การตั้งคำถามที่ดีแสดงให้เห็นถึงความสนใจ ความอยากรู้อยากเห็น และความสามารถในการคิดวิเคราะห์ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่น่าดึงดูดใจ สิบห้า ให้เกียรติผู้อื่นเสมอในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะพูดคุยกับใคร ไม่ว่าเขาจะมีตำแหน่ง หน้าที่อะไร หรือมีสถานะทางสังคมแบบไหน จงให้เกียรติผู้อื่นเสมอ การให้เกียรติแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ ความสุภาพ และการมองเห็นคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น การให้เกียรติผู้อื่นจะทำให้คุณเป็นที่เคารพ และสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนค่ะ สิบหก จำชื่อและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของผู้อื่น ไม่มีอะไรทำให้คนรู้สึกพิเศษไปกว่าการที่คุณจำชื่อของพวกเขาได้ หรือจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพวกเขาได้ เช่น งานอดิเรก เรื่องที่เคยคุยกัน หรือสิ่งที่พวกเขาสนใจ การทำเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าคุณใส่ใจในตัวพวกเขาอย่างแท้จริง และทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญในสายตาคุณ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้ง สิบเจ็ด เป็นผู้ให้ก่อนผู้รับเสมอ เสน่ห์ที่แท้จริงมักจะมาพร้อมกับการเป็นผู้ให้ การเป็นผู้ให้ไม่ได้หมายถึงการให้เงินทองเสมอไป แต่คือการให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ ให้กำลังใจ หรือแม้แต่ให้เวลาและรอยยิ้ม การเป็นผู้ให้ก่อนผู้รับจะสร้างพลังงานบวกที่ไหลเวียนกลับมาหาคุณในรูปแบบต่างๆ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดหวัง แต่เป็นการสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น ซึ่งจะทำให้คุณเป็นคนที่น่าจดจำและน่าร่วมงานด้วยค่ะ สิบแปด มีความรับผิดชอบและเชื่อถือได้ เสน่ห์ที่ยั่งยืนที่สุดคือเสน่ห์ที่มาพร้อมกับความน่าเชื่อถือ การเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ทำตามคำพูด และสามารถพึ่งพาได้ จะสร้างความไว้วางใจให้กับผู้อื่น ผู้คนจะรู้สึกมั่นใจที่จะมอบหมายงานให้คุณ หรือเข้ามาขอคำปรึกษา การเป็นคนที่เชื่อถือได้ จะทำให้คุณเป็นที่รักและเคารพในทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน สิบเก้า มีความอดทนและใจเย็น คนพูดน้อยที่มีเสน่ห์มักจะมีความอดทนและใจเย็น พวกเขาไม่รีบร้อนที่จะตอบสนองหรือแสดงอารมณ์ออกมาทันที แต่จะใช้เวลาในการประมวลผลและตอบสนองอย่างสุขุม ความอดทนนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ และความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่น่าชื่นชม และทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ ข้อสุดท้าย ข้อ ยี่สิบ สร้างความรู้สึกปลอดภัยและเป็นพื้นที่สบายใจ คนพูดน้อยที่มีเสน่ห์มักจะสร้างบรรยากาศที่ทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยและสบายใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง พวกเขาไม่ได้ตัดสิน ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ แต่เป็นผู้รับฟังและเข้าใจ ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าสามารถเปิดใจพูดคุยได้โดยไม่ต้องกังวล การเป็นพื้นที่สบายใจนี้เอง ที่ทำให้พวกเขาเป็นคนที่น่าจดจำและน่าอยู่ใกล้ เพื่อนๆคะ ยี่สิบ นิสัยที่เราได้พูดถึงในวันนี้ อาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อยและทำได้ง่ายๆ เมื่อมองแยกเป็นแต่ละข้อ แต่แท้จริงแล้ว พลังของการลงมือทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง คือกุญแจสำคัญสู่การสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืนและน่าจดจำค่ะ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกหรือคำพูดที่สวยหรู แต่มันคือใจของคุณที่ได้รับการฝึกฝนให้สงบ มีสติ มีปัญญา มีความเมตตา และเข้าใจทั้งตัวเองและผู้อื่น เมื่อคุณฝึกฝนนิสัยเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง คุณจะพบว่าคุณไม่ได้แค่เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่น แต่คุณมีความสุขสงบในใจมากขึ้น คุณเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งขึ้น รู้ว่าอะไรคือความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง คุณเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและยั่งยืน และที่สำคัญที่สุด คุณจะเปล่งประกายด้วยแสงสว่างจากภายในที่มาจากใจที่ได้รับการฝึกฝนแล้ว ไม่ต้องพยายามสร้างภาพลักษณ์จากภายนอก ไม่ต้องพยายามทำให้ใครยอมรับ แต่คุณค่าของคุณจะเปล่งประกายออกมาเองอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นออร่าที่สัมผัสได้ด้วยใจ ในทางพระพุทธศาสนามีหลักธรรมที่สนับสนุนและส่งเสริมแนวคิดของเสน่ห์ที่แท้จริงได้อย่างลึกซึ้งค่ะ นั่นคือหลักธรรมเรื่อง สติ เมตตา และอุเบกขาค่ะ สติคือความระลึกรู้ หรือการอยู่กับปัจจุบันขณะ การที่คุณสังเกตการอย่างลึกซึ้ง การมีสติในทุกขณะ การควบคุมคำพูด การกระทำ หรือแม้แต่การดูแลตัวเอง ล้วนแล้วแต่เป็นการฝึกสติทั้งสิ้นค่ะ เมื่อคุณมีสติ คุณจะสามารถวางตัวได้อย่างเหมาะสมในทุกสถานการณ์ ไม่ถูกอารมณ์ชั่ววูบครอบงำ และสามารถตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาด สติจะช่วยให้คุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือ น่าพึ่งพา และน่าจดจำในทุกย่างก้าวของชีวิต เมตตา คือ ความปรารถนาดีที่อยากให้ผู้อื่นมีความสุข ปราศจากทุกภัย การที่คุณเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ตัดสินผู้อื่น มีอารมณ์ขัน ให้เกียรติผู้อื่น หรือแม้แต่การเป็นผู้ให้ก่อนผู้รับ ล้วนแล้วแต่เป็นการแสดงออกถึงเมตตาทั้งสิ้นค่ะ เมื่อใจของคุณเป็นไปด้วยเมตตา พลังงานดีๆนี้จะแผ่ออกไปรอบตัวคุณ ทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และอยากอยู่ใกล้คุณ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่บริสุทธิ์และยั่งยืนที่สุดและอุเบกขา คือความวางเฉย หรือความมีใจเป็นกลาง ไม่เอนเอียงไปตามคำสรรเสริญเยินยอ หรือคำตำหนิติเตียน การที่คุณมีความอดทน ใจเย็น และไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งรบกวนภายนอก ล้วนแล้วแต่เป็นการฝึกอุเบกขาทั้งสิ้นค่ะ เมื่อคุณมีอุเบกขา คุณจะสามารถรักษาความสงบภายในใจไว้ได้เสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม เมื่อเรามีสติ เราก็จะมีเมตตา และเมื่อเรามีอุเบกขา เราก็จะสามารถแสดงออกถึงเสน่ห์ที่แท้จริงจากภายในได้อย่างเหมาะสมและเป็นธรรมชาติ จงจำไว้เสมอนะคะว่า เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำให้คนอื่นประทับใจ แต่อยู่ที่การเป็นคนที่มีใจที่งดงาม และใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกๆวัน วันนี้คุณจะเริ่มต้นฝึกฝนสติ เมตตา และอุเบกขาในชีวิตของคุณอย่างไรบ้างคะ ลองเลือกสัก หนึ่งถึงสอง ข้อจาก ยี่สิบ นิสัยนี้ ที่คุณรู้สึกว่าสามารถเริ่มต้นได้ง่ายที่สุด แล้วลงมือทำทันที เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มักเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ที่มีความตั้งใจและสม่ำเสมอค่ะ ถ้า อี พี นี้เป็นประโยชน์และทำให้คุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะสร้างเสน่ห์ที่แท้จริงจากภายใน ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ เพื่อแบ่งปันนิสัยเล็กๆ เรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆได้อย่างที่คุณคาดไม่ถึง กดแชร์ เพื่อให้แสงสว่างนี้ส่องถึงพวกเขาด้วย และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกกุญแจสำคัญ ที่จะปลดล็อกศักยภาพ และนำทางชีวิตคุณสู่ความเข้าใจและปัญญาในทุกๆวันค่ะ จำไว้เสมอนะคะว่าเสน่ห์ที่ยั่งยืนที่สุดคือเสน่ห์ที่มาจากใจที่บริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยเมตตา แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ